สวัสดีค่ะทุกคน fernaeng นะคะ วันนี้เฟิร์นก็ได้มาทำคลิปที่เฟิร์นอยากจะทำสักทีนะ แต่ว่าแบบไม่สะดวกทำแล้วแบบเป็นคลิปที่อยากทำมากนะ แล้ววันนี้ก็คือจะได้มาทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ เป็นคลิป What I eat in a week 1อาทิตย์เฟิร์นกินอะไรบ้างในช่วงที่ลดน้ำหนักนะ ก็คือช่วงเนี้ยเฟิร์นก็ยังออกกำลังกายลดน้ำหนักอยู่ แต่จะบอกว่าเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ค่อยคุมอาหารนะทุกคน เฟิร์นจะเน้นการออกกำลังกายมากกว่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเห็นว่าเฟิร์นก็คือกินปกติเลยนะ แต่ว่าวันหนึ่งอะปกติในช่วงเนี้ยเฟิร์นจะกิน1มื้อถึง2มื้อ ถ้าสมมติว่าแบบมื้อแรกเฟิร์นกินเยอะไปแล้วหรือว่าอิ่มแล้วเฟิร์นก็จะไม่กินมื้อต่อไป มื้อแรกของเฟิร์นนะก็จะเริ่มประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆซึ่งมันก็สายแล้วนะ แล้วก็จะไปกินอีกมื้อนึงประมาณพยายามไม่ให้เกินทุ่มนึงอะไรประมาณนี้นะ1อาทิตย์นี้นะคะ ในช่วงที่เฟิร์นลดน้ำหนัก แต่ไม่คุมอาหารแต่ก็คือพยายามกินแบบไม่ให้เยอะมากนะกินในปริมาณที่เราพอดีนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเฟิร์นกินอะไรบ้าง มื้อแรกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ทำเอง ก็คือไม่ได้ทำเองหรอกจะให้แฟนทำให้นะ จะกินเป็นสปาเกตตี้ผัดฉ่านะ คือแบบชอบกินฝีมือแฟนมากอร่อยมาก มื้อแรกก็จะประมาณนี้
Picking up the phone too late.
นี่นะทุกคน มื้อแรกของวันวันนี้ สปาเกตตี้ผัดฉ่าหมู แล้วก็มีพิซซ่าที่เหลือ จะบอกว่าพิซซ่าเหลือแบบนานมาก แล้วมันเหลืออยู่ชิ้นเดียวในตู้เย็นก็เลยต้องเอาออกมากินแล้วแหละ น่ากินมาก แล้วก็วันนี้คือฝนจะตกด้วย แสงไม่ค่อยมีเซ็งมาก ชิมนะทุกคน คือแบบน่ากินมาก แฟนนี่ลวกเอง ต้มเอง ผัดเองทุกอย่าง อร่อยมาก คือรสชาติมันเผ็ดมาก เพราะว่าเฟิร์นเป็นคนชอบกินเผ็ดมากทุกคน อร่อยไหม
Thought I'd be at home by 8. Wish I
จะเรียกว่าหมดเกลี้ยงก็เกลี้ยงนะ เพราะว่าเส้นแทบไม่เหลือ จะเหลือแค่แบบพวกพริก พวกแบบพริกไทย เพราะว่าเฟิร์นเป็นคนไม่ชอบกิน แต่ว่าพิซซ่าก็คือกินไม่ได้นะคะ มันแข็งโป๊กมาก เพราะน่าจะหลายวันแล้ว หมดมื้อแรกนะคะ ก็คือกินแค่นี้ คือกิน2คนถ้วยเดียวนะเนี่ย ถือว่าอยู่ท้อง เพราะเดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเย็นกัน นี่นะก็มาถึงมื้อเย็นแล้วนะทุกคน คือแบบอยู่ๆก็อยากกินอาหารอีสานก็เลยแบบไปซื้อมาเยอะมาก ก็มีแบบพวกส้มตำคอหมูย่างนะ อันนี้ก็คือเป็นเวลา6โมงเกือบจะทุ่มแล้วแหละ อันนี้เป็นร้านใกล้คอนโดที่เฟิร์นเพิ่งไปค้นพบ จะบอกว่าอร่อยมาก คือรสชาติแบบเป็นรสชาติที่เฟิร์นชอบเลย
So in love with yesterday.
ตำซั่วปูปลาร้าเผ็ดๆมันอืดหมดแล้วอ่ะ อู้แต่น่ากินนะเนี่ย บีบน้ำ โหน่ากินมากทุกคน อันนี้เฟิร์นสั่งเป็นน้ำตกใส่เลือดสุกเพราะว่าแฟนเฟิร์นชอบกินแบบนี้ มันก็จะเข้มๆแบบอุ้ยเข้มโหดูมันดิ เพราะว่าเฟียชอบเดี๋ยวเฟิร์นจะกินส้มตำก่อนเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าเขาต้องใส่กะปิเพราะมันมีความแบบกินกะปิอะ ส้มตำใส่กะปิจริงๆด้วยอะ ไม่เคยกินเลยอะแปลกๆเค็มๆแต่อร่อยดีมันก็จะมีความแบบคล้ายๆตำลาวปะ
In the midst of all, it was great to know you.
โอเคทุกคนก็จบแล้วนะคะสำหรับ1วัน2มื้อของเฟิร์นนะคะ ก็บอกแล้วว่าแบบเป็นคนที่กินเยอะแบบไม่ได้คุมอาหารอะไรเลยนะ แต่ว่าจะพยายามกินเป็นมื้อๆนะคะ แบบไม่กินจุกจิกอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเฟิร์นพยายามปรับอยู่แบบให้เลิกกินจุกจิก เพราะว่าลดน้ำหนักก็ไม่ควรแบบกินจุกจิกอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าต่อไปนะคะเฟิร์นก็จะไปกินต่อ แต่ว่าไม่ได้กินเป็นอาหารหรือว่าขนมอะไรนะทุกคน เฟิร์นจะกินตัวนี้ ตัวนี้เป็น fiber mix นะคะทุกคน จะบอกว่าคือชอบกินมาก จะเห็นว่าเฟิร์นกินไปครึ่งกล่องเลยนะ ก็คือกินทุกวันนะคะ หลังอาหารเย็นนะ แต่สามารถกินหลังอาหารเที่ยงก็ได้นะสำหรับคนที่ต้องการที่จะควบคุมน้ำหนัก ตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคน แต่เป็นตัวช่วยกระตุ้นในการขับถ่ายนะสำหรับใครที่แบบถ่ายยากนะ รู้สึกว่าแบบท้องอืดนะคะ อาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ย ตัวนี้คือช่วยได้ เพราะว่าเนี่ยเขามีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็มีใยอาหารเพิ่มกากในระบบอาหารทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย
Think I let it pass away. So in love with yesterday.
ทุกคนจะบอกว่ารสชาติอะคือแบบดีมากๆ แบบมันไม่กินยากเลยนะ แล้วเฟิร์นแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกินตัวนี้ก็คือให้ควบคุมอาหารไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วยนะ แล้วมันจะเห็นผลแบบชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ปกติอะเฟิร์นเป็นคนที่ขับถ่ายยากอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอเฟิร์นกินตัวเนี้ยเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขับถ่ายแบบแทบจะทุกเช้าเลยนะ แบบมันเป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้คือเฟิร์นก็จะกินก่อนนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าตัวเนี้ยไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เฟิร์นบอกไปว่ามันจะไม่ปวดแบบบิดแบบปวดท้องแบบมากๆนะ แล้วก็กินตอนกลางคืนนะคะ ก็ไม่รู้สึกผิดเพราะว่าตัวเนี้ยปริมาณแค่ 25 แคลเอง ปลอดภัยแน่นอนนะคะ สามารถทานได้ทุกวัน เพราะว่าตัวเฟิร์นนะคะ ก็ทานทุกวันเลย คือเนี่ยจะหมดแล้ว
I still find your hair in my bed, in my clothes, in my mouth, in my
นี่ค่ะข้าวผัดกิมจิ เป็นครั้งแรกเลยที่แฟนเฟิร์นทำ แต่คือรสชาติก็โอเคอร่อยอยู่นะ แบบน่ากินมากก็คือส่วนผสมที่มีก็คือกิมจิที่มีโคชูจังที่ซื้อมาแล้วก็ใส่แฮมนะ มากินกัน วอ
구상 잘 돼가요?
นี่นะคะข้าวผัดกิมจิใครดูตอนกลางคืนก็คือต้องหิวแน่ๆ
Running out of real estate, trying to make all the right moves.
อร่อยมาก
I don't wanna hesitate. I would bet the house on you. You.
ทุกคนมื้อเย็นวันนี้นะคะ คือชอบกินอะไรจัดๆตอนเย็นๆเนาะวันนี้กินดึกนิดนึงเพราะเมื่อกี้แบบแวะไปโรงงานทำงานมานะ ก็จะมียำหมูยอไข่กุ้งแบบไข่กุ้งเน้นๆเลย แล้วก็มีปูไข่ดอง แล้วก็มีหมูทอดที่แบบเกรียมไปหน่อย คือน่ากินมาก วันนี้คงแบบรีบๆกินหน่อยเพราะว่ามันกินดึกแล้วไม่อยากกินดึกมาก ทุกคน
Trying to make all the right moves.
เขารู้นะว่าเขาเป็นผี
I would bet the house
โอเคทุกคนมาถึงที่3แล้วปะวันนี้คืออยู่ๆก็อยากกินเป็นแบบหมูย่างเกาหลีเพราะว่าเฟิร์นอะมีโคชูจังอยู่ในตู้เย็นแล้วก็มี3ชั้นคือเฟิร์นไปดูคลิปของคนเกาหลีมาที่เขาจะเอาหมูมาแบบย่างๆในกระทะแล้วก็มาจิ้มกินกับโคชูจังอะไรอย่างงี้นี่เฟิร์นมีโคชูจังยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยคือแบบไปเดินท็อปแล้วเห็นก็เลยหยิบมาสามารถเป็นน้ำจิ้มแบบกินกับหมูสามชั้นหรือไม่ก็เอามาผัดแบบข้าวผัดกิมจิได้เพราะว่าตัวนี้เฟิร์นเอามาผัดข้าวผัดกิมจิคืออร่อยมากแล้วก็มี3ชั้นนะคะ มันได้อยู่นะทุกคนใครที่แบบ อยากกินหมูย่างเกาหลีแล้วแบบตอนนี้มันยังนั่งกินร้านไม่ได้ก็ทำแบบนี้แต่กระทะมันต้องเป็นกระทะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรกระทะเชฟรอนปะ
So here we go again. I kiss that girl again. But suddenly it must come to an end. Stop smiling, you know you are so annoying. Your cheeks, your lips, your hips, how it's so tempting. If she really finds out, I'll be damn and walking. Your eyes are blue, so good to be true. I just can't stop thinking about you. Oh,
กินเกลี้ยง
though we are far
โอเคกินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็มากินวีด้าไฟเบอร์จะบอกว่าช่วงเนี้ยเฟิร์นฮูลาฮูปใช่ปะฮูลาฮูปด้วยแล้วก็กินตัวนี้รู้สึกว่าหน้าท้องมันค่อนข้างที่จะแบบแฟบลงแต่ก็แบบไม่ได้แบบแบนแรงอะนะเพราะว่าเฟิร์นก็เป็นคนอวบใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเฟิร์นได้แบบได้ถ่ายทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยพุงมันก็เลยไม่ป่อง เวลาถ่ายรูปลง IG นะคนก็ชอบถามว่าทำยังไงไม่ให้มีพุง เคล็ดลับของเฟิร์นก็คือการถ่ายทุกเช้านะคะ เล่นฮูลาฮูปและที่สำคัญก็คือห้ามกินอะไรก่อนถ่ายรูป เพราะไม่งั้นก็คือพุงออกแน่นอน นี่นะคะโชว์กินทุกเย็น อันเนี้ยทานได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก แต่เฟิร์นจะบอกว่าแต่ก่อนอะเฟิร์นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบถ่ายยากอะเฟิร์นก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแบบไม่ค่อยได้ถ่ายแบบทุกเช้าอะไรเงี้ย จนเฟิร์นต้องพึ่งแบบพวกยาถ่ายด้วยนะบางครั้งอะแต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือแบบไม่ได้กินมานานมากแล้วก็มากินอันนี้แทน คือมันแบบดีกว่ายาถ่ายเยอะอะเข้าใจปะมันแบบตื่นมาแล้วถ่ายแบบปกติเหมือนที่คนอื่นเขาถ่ายกันแล้วเราก็ไม่แบบปวดท้องบิดท้องด้วยอะไรเงี้ย กินให้ดูอย่างนี้ทุกคนก็คือต้องไปซื้อตามแล้วนะ เพราะว่าถ้าทุกคนที่ติดตามเฟิร์นจะรู้ว่าเฟิร์นอะกินแบรนด์นี้จริงๆนะคะ เฟิร์นเคยรีวิวคอลลาเจนของเขาไปประมาณเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วก็เพิ่งมาลองอันนี้ คือจริงๆอ่ะเคยกินมาก่อนแล้ว แต่ว่าก็คือลองๆหยุดๆไปแล้วช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเรามาย้ายที่อยู่ใหม่แล้วเราแบบไม่ค่อยได้แบบออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้เผาผลาญเท่าไหร่ ท้องไส้ก็แบบไม่ค่อยดีด้วยก็คือกลับมากินก็คือแบบกินติดๆกันอย่างนี้สำหรับวันที่3ก็เท่านี้จะเห็นว่าเฟิร์นไม่ค่อยกินจุกจิกเลยเพราะว่าคือการที่แบบเฟิร์นชอบกินก็เลยควบคุมน้ำหนักแบบไม่ค่อยคุมอาหารใช่ไหมแต่มันคือก็ต้องกินแบบเป็นมื้อๆอ่ะถ้าอยากกินก็ต้องยอมงดต้องยอมอะไรบ้าง
All my dignity, saving all my fireworks.
สวัสดีวันที่4ค่ะทุกคน วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากเพราะว่าตาเฟิร์นแบบแดง อยู่ๆมันก็เหมือนแบบเป็นตาอักเสบอะตื่นมาก็คือตาแดงเป็นอะไรไม่รู้ก็เลย อาจจะไม่ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูแบบทั้งวันนะคะ เพราะวันนี้เฟิร์นไม่สบายก็เลยแบบกินมื้อเดียว อันนี้ก็คืออาหารวันนี้ของเฟิร์นนะคะ ก็คือกินซ้ำอีกแล้ว เฟิร์นชอบกินยำร้านนี้มาก ชื่อร้านว่าตำแซ่บบายซายนะ ที่เขาจะแบบมีหลายสาขายำอันเนี้ยเด็ดมากน้ำยำเขาอะเฟิร์นชอบกินแบบยำหมูยอไข่แดง หมูยอเขาแบบเกรดดีมากอร่อยมาก แล้วก็มีกุ้งดอง แล้วก็มีเป็น3ชั้น
Chantons la vie, chantons l'amour avec un sourire. C'est pas facile, facile à dire, mais difficile à
ก็มาถึงวัน ที่ 5 ทุกคนก็คือไวเนาะเช้านี้นะคะเฟิร์นกินอะไรเป็นแบบง่ายๆนะ เพราะว่ามียำที่กินเหลือจากเมื่อวานนะคะ แล้วก็ทอดไข่เจียวกุ้งเพิ่มนะ แล้วก็กินกับข้าวแค่นี้เลย ถ้าสมมติว่ากินอันนี้แล้วอิ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้กินอีกมื้อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อิ่มอาจจะได้เจอกันอีกมื้อนึงก็ได้ เดี๋ยวไปกินกัน ไข่เจียวกุ้งนะคะ กุ้งกรอบ ไข่เจียวอร่อยมากอะ
Times it seems so hard to find the reason why I'm staying around.
นี่ค่ะทุกคนอยู่ๆก็อยากกินมื้อว่าง เพราะว่ากำลังจะดูหนังนะคะ
Dreaming yesterday,
ก็คือต้องหาอะไรกินสักหน่อย อันนี้เป็นป๊อปคอร์นที่แบบว่าให้เราเวฟเองอะมันก็จะแบบปอแปะปอแปะในไมโครเวฟนะ
loving today, lying
จริงๆมันเยอะกว่านี้แต่ว่ากินแค่ประมาณนี้พอนะ แล้วก็อันนี้คือขนมที่น้อง follower ใน IG นะคะ ส่งมาให้คือน้องเขาแบบเปิดร้านขนมนะ อร่อยมาก คือเขาส่งมาให้หลายรอบแล้ว อันนี้เพิ่งแบบถ่ายรูปให้เขานะ เดี๋ยวขึ้น IG ร้านนี้ให้นะคะ สามารถไปสั่งกันได้ ส่วนอันนี้ก็คือมีน้องส่งมาให้เหมือนกัน ก็เพิ่งถ่ายรีวิวไปนะ แล้วก็อันนี้คือนมที่แบบคนรีวิวเยอะมากแบบมากๆ เพิ่งเคยซื้อมากินนะคะ ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวจะมาลองกินป๊อปคอร์น
Until the rain comes
Team, it should be on your conscience.
Hey, I wasn't the one who told you.
Until the rain comes down.
I know you say I'm hard to
แต่วุ้นเส้นมันน้อยไปป่ะตัวเอง
ตอกเป็นไข่ดาวไปก่อนนะ
ตอกเป็นไข่ดาวคือยังไงอ๋อแล้วก็ค่อยไปละเลงนะ
อืม
เริ่มกิน
Problems yesterday
นี่ต้องแบบนี้ซุกี้แห้ง
I bring up
เย็นนี้นะคะกินเป็นซุกี้แห้งจะบอกว่าแบบช่วงเนี้ยชอบทำเมนูนี้มากแล้วก็ถ้าใครเคยไปกินแบบวุ้นเส้นของซุกี้ช้างเผือกที่เชียงใหม่ที่เขาดังๆอ่ะจะบอกว่าเฟิร์นอ่ะไปเจอวุ้นเส้นอันนี้มาทุกคนวุ้นเส้นสดของยี่ห้อท็อปคือจะบอกว่าวุ้นเส้นเขาอ่ะโคตรนุ่มนุ่มเหมือนแบบไปกินที่แบบซุกี้ที่ช้างเผือกเลยอ่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเทียบเท่าขนาดนั้นแต่ว่าแบบคล้ายๆอ่ะใครที่แบบว่าคิดถึงก็แบบซุกี้ก็จะใส่แบบพวกหมูสามชั้นแล้วก็กุ้งอะไรอย่างนี้คือวุ้นเส้นมันแบบเนี่ยนุ่มมากเห็นไหมแต่ว่าจานมันดูแบบว่า เล็กไปหน่อยเนาะหน้าตาก็คือยังดูน่ากินนะคะ
Until the rain comes up.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะวันนี้นะคะคือจะเห็นว่าทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเฟิร์นอะจะเป็นการแบบทำซะส่วนใหญ่นะวันนี้นะคะก็เลยว่าจะสั่งบ้างเพราะว่าทำคลิปมาเนี่ยไม่ค่อยได้สั่งเลยนะก็จะกินอะไรเป็นง่ายๆบ้างคิดตั้งแต่เมื่อคืนไว้แล้วว่าอยากกินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะไรอย่างงี้มันจะมีร้านหนึ่งเฟิร์นชอบมากชื่อว่าร้านแบบปอประทีปมันจะแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน้ำข้นๆอะไรอย่างเงี้ยเส้นหมี่น้ำตกหมูสดลูกชิ้นหมูใส่ผักบุ้งเผ็ดหมูหมกแอนเผ็ดมากดีกว่าเฟิร์นว่าจะกินมื้อเดียวแหละเพราะว่ากิน2มื้อมาหลายวันติดแล้วก็น้ำหนักก็ ค้างด้วยนะไม่ค่อยแบบลงเท่าไหร่แต่ว่าแบบถ่ายดีมากถ่ายคล่องมากเพราะว่ากินตัวไฟเบอร์มิกของวีด้านะคะวันนี้นะคะก็คือจะจัดก่อนอาหารเลยเพราะว่ามันสามารถกินก่อนอาหารได้นะก็เท คนค่ะ ดื่มง่ายมากเลยทุกคนเฟิร์นแนะนำนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครกินตัวเนี้ย
You
พอกินเสร็จ1แก้วนะคะให้ดื่มน้ำตามไปอีก1แก้วแล้วก็พยายามจิบน้ำนะคะดื่มน้ำในระหว่างวันเนี่ยบ่อยๆเนื่องจากตัวไฟเบอร์นะคะต้องใช้น้ำในการทำงานให้แบบพองตัวในท้องนะคะความรู้สึกมันก็จะคล้ายๆกับพวกแบบเม็ดแมงลักก็คือจะช่วยทำให้อิ่มเร็วขึ้นด้วยนะวันนี้เฟิร์นว่าจะกินมื้อเดียวนะคะก็กินก่อนอาหารไปเลยเราจะได้กินข้าวนะคะเรารู้สึกว่าอิ่มแบบท้องนะคะโอเคทุกคนอาหารใกล้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปรับอาหารกัน
All of your fears are coming up now.
It's gonna be a long, long.
นี่นะคะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อหมกมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะดูน่ากลัวแต่ว่าอร่อยมาก แล้วก็แบบเฟิร์นสั่งกากหมูเจียวแต่ร้านเหมือนจะลืมอ่ะทุกคนเซ็งมาก แล้วก็จ่ายเกินจำนวนไปด้วยอ่ะโคตรเซ็ง
What's wrong? You've been asking, but I don't have an answer. How come I'm still thinking let's pretend to fall asleep now?
วันนี้กินเป็นข้าวผัดกิมจิอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เฟิร์นทำเอง มันก็เลยจะดูเยอะๆหน่อยนะ รสชาติก็อร่อยเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ กับไข่ดาวแบบนี้ วันนี้นะคะก็ว่าจะกินแค่มื้อเดียวพอ เพราะว่าวันนี้ทำอะไรไปเยอะนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว นี่ไข่ดาวแบบเยิ้มๆเลย
From asking, are you bored yet? And if you're feeling lonely, you should tell.
ฉันว่ามันเป๊ะแล้ว แต่สำหรับแกเบรียลล่า เธออาจจะอยากใส่สีให้หล่อนโดดเด่นขึ้น หล่อนจืดชืดอยู่แล้ว หมายถึงคนเล่น ฉันไม่อยากให้ดูเป็นคนอื่นๆ
โอเคค่ะทุกคนก็ครบแล้วนะคะ 7 วันสำหรับคลิป What I Eat in a Week นะ มาทำให้ทุกคนได้ดูกันว่าปกติแล้วเนี่ยเฟิร์นกินอะไรบ้างนะคะ ก็แบบกินแบบจริงๆให้ทุกคนดูเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนจะชอบถามว่าพี่เฟิร์นลดน้ำหนักเนี่ยกินยังไงควบคุมน้ำหนักกินยังไงนะคะ ก็กินตามแบบในคลิปเลยนะ มาทำให้ดูแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้กันนะอะไรอย่างงี้เพราะว่าตั้งใจทำมาก โอเค คืนนี้นะคะ เรามาปิดท้ายกันด้วยตัวไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้เลยวีด้านะคะไฟเบอร์มิกก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเฟิร์นมักจะกินตัวนี้นะคะ หลังอาหารประจำคือแบบกินจริงๆนะคะทุกคนนี่อีก2ซองก็คือ จะหมดกล่องใหญ่แล้วนะคะ มาบอกต่อกับทุกคนนะคะสำหรับตัวที่เฟิร์นกินตัวนี้ว่าแบบมันดีจริงๆแล้วก็เฟิร์นชอบจริงๆย้ำอีกครั้งนะคะตัวนี้นะคะเขาเป็นไฟเบอร์นะคะ ช่วยในการขับถ่ายนะคะ ช่วยในการย่อยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มง่ายขึ้นนะคะ น้องไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแต่อย่างใดนะ น้องเป็นตัวช่วยที่แบบว่าดีมากๆเลย มาบอกอีกครั้งเรื่องรสชาตินะคะ รสชาติน้องเขาอะในความรู้สึกเฟิร์นอะเฟิร์นรู้สึกว่าเขารสชาติเหมือนแบบเลมอนอะไรเงี้ย มันก็จะแบบกินง่ายแล้วก็สดชื่นมากๆเลยเนี่ย กินกับน้ำเย็นๆเนี่ยก็คือสดชื่นมากๆ ไม่เหม็นเขียวแม่เลยเลยนะ เฟิร์นชอบตรงนี้แหละถึงเวลามาบอกพิกัดกันแล้วนะคะ ตัวเนี้ยทุกคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันแหละ เพราะว่าน้องมีขายใน 7-Eleven นะคะ เป็นกล่องแบบนี้ เขาจะวางคู่กับตัวกูต้าของเขาอะซึ่งกูต้าของเขาก็คือดีมากๆเลยนะ เฟิร์นก็กินเหมือนกัน ราคานะคะกล่องเล็กแบบนี้นะ จะอยู่ที่ 99 บาทนะคะ 1 กล่องก็จะได้ทั้งหมด 4 ซองนะ แต่ถ้าอยากกินแบบคุ้มๆ จุกๆ กินทุกวันแบบเฟิร์นนะคะ แล้วก็แบบว่าควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างนี้ เฟิร์นแนะนำเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะ กล่องใหญ่อันนี้นะคะจะราคา 285 บาทนะคะ ซึ่ง 1 กล่องเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 12 ซองนะคะ ถ้าสมมติว่ากินวันละซองก็คือกล่องนึงกินได้แบบเกือบครึ่งเดือนแล้วอะคือคุ้มมากๆเลย ตัวกล่องใหญ่นะคะ ก็จะมีขายที่บูธแล้วก็วัตสันนะคะ นี่ทุกคนแคปเลยนะคะ คือแบบมันดีมาก ไม่งั้นแบบไม่มาบอกต่อ มันดีมากแล้วก็แบบช่วยในการขับถ่ายของเฟิร์นมากจริงๆ เพราะว่าแต่ก่อนเฟิร์นเป็นคนถ่ายยากมาก แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ สามารถถ่ายทุกเช้าเลยชอบมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะ หวังว่าทุกคนอาจจะชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินของเฟิร์นนะ ถ้าสมมติว่าชอบเนี่ยก็บอกกันได้จะได้มาทำอีกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรอื่นๆเนี่ยก็สามารถเม้นบอกกันมาได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย
But I can't help from asking, are you bored yet? And if you're feeling lonely, you should.